ากแล้ว ด้านล่างนี่เป็นสายพันธุ์อีเหลืองน้อยนะคะ ทุกคนดูหัวสิ คือเน่าแล้วอ่ะ เนี่ยทุกคนดูขนาดว่าตอนนี้เราทำทางระบายน้ำแล้วนะคะ
ได้มาก
นี่ค่ะ แต่ว่าคือตอนนี้คือดินน่ะ ดินเขาได้อุ้มน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงโซนเนี้ย
น่าเสียดายอายุกี่เดือนนี่
อายุได้ประมาณ 4 เดือนจะ 5เดือนค่ะทุกคน
โอ้ดกแต่ว่าดกมาก
ดกค่ะ อีเหลือง อันนี้ไม่ใช่อีเหลืองนะ ตัวนี้จะเป็น
เกษตร
ไม่ค่ะ อันนี้เป็น ห้วยบง
เน่า เน่าแลว้
โอ ยทุกคนดูสิ เน่าหมดแล้วอ่ะ
เน่าแล
ดูสิ้คะ
ว
ถือขึ้นมา โอ้โห ตอนนี้เจอความเสียหายอีกแล้วค่ะ ทุกท่าน ตอนนี้ลูกอีสานก็ยืนอยู่ในไร่มันสำปะหลังเนื้อที่ทั้งหมด 9 ไร่นะคะ และบริเวณที่อยู่นะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าตอนนี้มีทั้งใบเหลืองห่มเหลือง แล้วก็มีทั้งใบที่ร่วงแล้วนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าสาเหตุมาจากอะไร นี่แหละค่ะ ดินอุ้มน้ำ นี่ ทุกคนดูผลลัพธ์ คือลูกอีสานเสียดายมากเหลืองน้อยนะคะ
เสียดายเนาะ
เนี่ยค่ะ
ถ้าปล่อยไว้จนครบขวบเม็ดโห
ได้ แล้วคือเท่าที่ลูกอีสานเดินสำรวจนะทุกคนนี่ดู โอ้โห
ประมา ณ1-2 งาน
ประมาณ2 งานน่ะ พื้นที่ตรงนี้เต็มๆเลยค่ะ เนี่ย โอ้โห ทุกคน ยังดีที่ตรงนู้นมันสูงขึ้นไปใช่ไหมคะ แต่ว่าพื้นที่ที่ลูกอีสานยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เป็นพื้นที่ที่ มันต่ำ เอาท็อปถือ มาถอนออกค่ะ คำว่ามาดึงออกในที่นี้ก็คือ ทุกคนนี่ดู ถ้าใบมันเหลืองแบบนี้แสดงว่ารากใช่ไหมคะ รากของมันก็คือหัวมันนั่นแหละ มันเน่าแล้วนะคะ ไม่มีวิธีแก้ไขแล้วค่ะ วิธีที่แก้ไขก็คือมาถอน ไปขาย เนี่ย ขนาดให้ลูกอีสานยืนอยู่ตรงนี้คือดินมันหลวมหมดเลยค่ะ ทุกคน ตอนช่วงที่พายุเข้าใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะท่วม แต่ว่ามันก็ทางมันก็ระบายน้ำได้อยู่นะ แต่ตอนนี้คือดินมันอิ่มน้ำแล้ว ดินมันดูดซับน้ำไว้แล้วอะค่ะ ไม่มีทางระบายแล้ว คือตอนนี้มันไม่ใช่บอกว่าน้ำท่วมอย่างเดียวนะคะ โอ้โห
อันนี้แปลงของเราเองใช่ไหมเนี่ย
เป็นแปลงของลูกอีสาน Channel เองค่ะ ถ้าทุกคนได้ดูคลิปตอนที่ลูกอีสานมาทำคลิปที่บอกว่า ปลูกในเนื้อที่ 9 ไร่นะคะ ระยะห่าง 60 70 80 นี่ก็คือพื้นที่ตรงนี้แหละ
ต้องพูดดิ
โอ้ อย่าบอกว่าตรงนี้คือ โอ้โห ทุกคนดูตรงนี้ก่อนค่ะ ดูใบ
เน่าแล้วตรงนี้เน่าแล้วน่าจะเน่าแล้ว
คือเน่าแล้วอะค่ะ นี่คือเราไม่ได้มาดูมันสำปะหลังเราแปลงนี้ประมาณ 2 อาทิตย์ได้ ตั้งแต่ที่พายุเข้านะคะ
ตั้งแต่เตี้ยนหมูเข้าเนาะ
ตั้งแต่เตี้ยนหมูเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดิน
เอาไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเป็นไหมฝั่งนู้นก็เป็น
ฮะ
นั่น
ฝั่งนี้ก็เป็นอีก
โอ้โหไม่ใช่2 งานแล้วน่าจะประมาณ2 ไร่แล้ว
โอ้ทุกคน โอ้ นู่นค่ะใช่หมดเลยอ่ะเนื้อที่ตรงนู้นอ่ะ เนี่ยค่ะ เอาไงดี โอเคทุกคนดู ตอนนี้ความเครียดมีความเครียดอีกแล้วนะคะในตอนนี้ เดี๋ยวลองดึงสิ อันนี้ไม่ใช่อีเหลืองนะตัวนี้จะเป็น
เกษตร
ไม่ค่ะอันนี้เป็น ห้วยบง
เน่า เน่าแล้ว
โอ้ยทุกคนดูสิ เน่าหมดแล้วอ่ะ
เน่าแล
ดูสิ้คะ
ว
เหม็น ทุกคนเข้าใจ feel แบบบรรยากาศที่เรามาถอนกล้าไหมคะทุกคนกลิ่นจะแบบประมาณนั้นเลย นะคะ
เนื้อที่ประมาณน่าจะไร่ได้อยู่เนาะ1ไร่
ประมาณ1ไร่อะค่ะที่มันเป็นใบเหลืองๆแบบเนี้ย ลูกอีสานเครียดอีกแล้วค่ะทุกคน ทำไงดีคะ เราก็ต้องมาถอนออกเท่าที่จะทำได้หมายถึงว่าถึงแม้จะได้ไม่เยอะเนาะก็ต้องเอาออกค่ะ ถึงแม้เราทิ้งไว้แบบนี้ยังไงมันก็ไม่ได้ผลผลิตนะคะทุกคนคือตอนนี้ระบบรากเขาได้เสียหายแล้วเขาไม่สามารถที่จะ ประคองต้นในเมื่อรากเขาทำหน้าที่ดูดซับสารอาหารใช่ไหมคะ แต่รากเขาได้เน่ารากเขาได้ตายไปแล้ว ต้นก็จะไม่สามารถที่จะไปหล่อเลี้ยงลำต้นได้แล้วมีวิธีเดียวคือเราต้องรีบมาขุดออกค่ะตอนนี้ นะคะ โอเคคลิปนี้ลูกอีสานก็รู้สึกเครียดนิดหน่อยค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะอ่ะถือว่าไม่เป็นไรแล้วกัน
ประสบการณ์เนาะแปลงนี้ปีแรก
ประสบการณ์
ปีที่สอง
ปีที่2ที่ทำปีแรกมาปลูกแปลงนี้นะแล้งแล้วมันไม่เกิดทีนี้ก็มาปลูกรอบ2เนี่ยค่ะพื้นที่ตรงนี้คือมันต่ำมันอยู่ต่ำใช่ไหมมันก็อย่างที่ทุกคนเห็นน้ำฝั่งนู้นก็จะไหลมาฝั่งนี้ก็เต็มๆเลยค่ะโซนนี้คือต้องเอาออกนะคะ
แล้ง
โอเคค่ะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้ลูกอีสาน Channel เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ลูกอีสานก็ฝากลูกอีสานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ประสบปัญหาในเรื่องของน้ำท่วมมันสำปะหลังตอนนี้ด้วยนะคะเราจะต้องสู้ค่ะทุกคนเราต้องผ่านวิกฤตแบบนี้ไปนะคะนี่แหละเขาเรียกว่าการเกษตร ปัจจัยสภาพอากาศฝนเนี่ยมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรานะคะต่อไปในปีต่อไปเราก็ต้องนำสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปวางแผนเพื่อที่จะแก้ปัญหา ในเรื่องทำยังไงดีน้ำมันจะไม่ท่วมขังพอเวลาน้ำมามันจะได้ระบายไปยังที่ต่ำให้เร็วที่สุดนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ยังไงพัฒนามาเห็น